กราบหลวงปู่แบนจันทสโร ประนมมือตั้งนะโม น้อมพุทธคุณหนุนใจ
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานธรรมนำโลกทีวีนะครับได้มายังวัด พุน้อยตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อมา ติดตาม การเททองหล่อองค์หลวงปู่แบนนะครับจันทสโรบูรพาจารย์แห่งวัดพุน้อยและชาวเศรษฐีเรือทองนะครับ หลังจากได้มีพิธีเททองไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ตุลาคมนะครับโดยมี พระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตนะครับได้มาเป็นประธานในวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็มีเจ้าคุณเทพเสนาบดีนะครับเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในวันที่ ยี่สิบเก้า ส่วนวันที่ สามสิบ นี้ก็มีพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีนะครับกรรมการมหาเถรสมาคม และก็พระเดชพระคุณพระพรหมกวีนะครับกรรมการมหาเถรสมาคมได้เมตตามาเป็นประธานในการหล่อการหล่อวันวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับเป็นการหล่อองค์หลวงปู่ขนาดความสูง สิบเก้าจุดเก้า เมตรนะครับถ้ารวมทั้งฐานนี่ก็เป็น ยี่สิบสี่ เมตรสำหรับการหล่อในวันวันที่แล้วนี่นะครับก็เป็นการหล่อซึ่งมีชิ้นส่วนประกอบต่างๆมีถึง ยี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางช่างเนี่ยได้มีการถอดแบบที่เททองหล่อนะครับสำหรับที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเป็นแบบ ของส่วนฐานนะครับ ที่จะหล่อเพื่อให้องค์หลวงปู่แบนสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่หล่อองค์สูงถึง สิบเก้าจุดเก้า เมตรแล้วนะครับ สำหรับการจะหล่อส่วนฐานนี้นะครับทางวัดภูน้อยก็จะได้กำหนดพิธีหล่อในวันที่ สิบสาม มกรานะครับซึ่งเป็นวันบูรพาจารย์นะครับหลวงปู่แบนจันทสโรแห่งวัดภูน้อย โดยจะมีงานตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม นะครับ ก็จะมีการจัดบวชชีพราหมณ์อุปสมบทหมู่นะครับเพื่ออุทิศกุศล ให้กับหลวงปู่แบนจันทสโรบุรพาจารย์แห่งวัดภูน้อยผู้กำเนิด เศรษฐีเรือทองนะครับยังไงก็ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธานะครับชาวเศรษฐีเรือทองมาร่วมกันในการสมทบทุนในการสร้างหลวงปู่แบนให้สำเร็จเสร็จสิ้น โดยจะมีการนอกจากสร้างองค์หลวงปู่แบนแล้วก็จะมีการสร้างเรียกว่าอุทยาน บูรพาจารย์ขึ้นที่วัดภูน้อยด้วยนะครับซึ่งจะต้องใช้ ทุนทรัพย์อีกจำนวนมากพอสมควรอย่างนั้นขอเชิญ ผู้ที่มีจิตศรัทธาขอเชิญมาร่วมทุนร่วมบุญกุศลกันนะครับ และติดตาม ข่าวสารได้ทาง Facebook ข่าวสารงานบุญวัดพุน้อยนะครับขออนุโมทนากับทุกท่านครับสวัสดีครับ
กราบหลวงปู่แบนจันทสโร ประนมมือตั้งนะโม น้อมพุทธคุณหนุนใจ ที่วัดผู้น้อยยังคอยสร้างสรรค์ร่ำไป บ้านมีมีศูนย์รวมใจ เด่นดังไกลเมืองลพบุรี รวยเหลือกินเหลือใช้คำพร หลวงปู่แบนท่านสอนทำมาหากิน เต็มที่ เลี้ยงตัวให้รอดครอบครัวให้ปลอดภัยรีกตัญญูกตเวที และมีใจบุญสุนทาน เชิญทุกท่านมาวัดพุน้อยมาเจริญรอยหลวงปู่ผู้วางรากฐาน